ว้าว สวยไหมคะเสื้อยืดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวธัญญาจะพาไปดูนะคะว่าเสื้อยืดตัวนี้เนี่ยเป็นงานเสื้อยืด ecoprint นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะมีใบไม้ชนิดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปแนะนำนะคะ กว่าจะได้เป็นเสื้อยืดสวยๆแบบนี้นะคะ เราใช้ใบไม้ท้องถิ่นที่มีตามบ้านเราเลยนะคะ แล้วเอามาแต่งแต้มลงบนเสื้อยืดนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ให้ความร้อนนะคะ ไอน้ำนะคะ เปลี่ยนใบไม้นะคะ สีของใบไม้ลงบนเสื้อยืดนะคะ พี่ๆมหัศจรรย์ความงามนะคะ เป็นศิลปะบนผืนผ้านะคะ งานรักโลกเป็นงานจากธรรมชาตินะคะ จากใบไม้สู่ผืนผ้าค่ะ ecoprint ค่ะ มาดูกันด้วยกันค่ะว่าเป็นใบอะไรกันนี้นะคะ จะเป็นใบแคนานะคะ อันนี้จะเป็นใบไม้รูปผีเสื้อนี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโอ้โหสวยมากว่านเทวดาค่ะนี่ แต่ละผืนนะคะพยายามใช้ใบไม้หลากชนิดนะคะ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของใบไม้แต่ละชนิดว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรบ้างนะ ส่วนมากเป็นใบไม้ท้องถิ่นที่มีอยู่ตามข้างรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาแต่งเติมให้เกิดเป็นศิลปะบนผืนผ้านะคะ โอ้ยสวย นี่ อันนี้ใบอะไรเนี่ย <laughs> ใบมะตูมหรือเปล่าไม่ใช่ราชพฤกษ์นะเนี่ย ที่จริงคิดว่าเป็นราชพฤกษ์ไม่ใช่เป็นใบกลมๆ แต่สวยมากเลยนี่ค่ะ โอ้โห สวยจัง ฟอร์มเขาสวยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแคนาค่ะ โอ้ อันนี้ใบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าให้สีต่างกัน นี่ อันนี้ใบอ่อนนะคะ นี่ใบแก่ ใบอ่อนให้สีเข้มกว่า อุ้ยมาแปลก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบแคนานะคะ ให้ออกโทนเขียวๆ โอ้ น่ารัก ใบว่านเทวดาจิ๋ว อันนี้เป็นหนานเฉาเหวยค่ะ โอ้โห หนานเฉาเหวยก็สวยนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นขี้เหล็กอเมริกัน แล้วก็แคนาค่ะ โอ้ ขี้เหล็กอเมริกันก็สวย สีสวยแปลกดีนะคะ นี้เป็น มะรุม ใบเล็กๆนี้มะรุมนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแคนา โอ้โห สวยมาก แล้วก็แขนก็จะเป็นแคนากับใบละหุงใบจิ๋ว โอ้โห สวยงาม อันนี้ข้างหน้านะคะ ข้างหน้า เดี๋ยวเรามารุ้นงานข้างหลังกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ด้านหลังยิ่งสวยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบหางนกยูงค่ะ หางนกยูงต้องปัดออกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ โอ้ว่านเทวดา ว่านเทวดาสวยมาก เอามาทั้งกิ่งก้านสาขา โอ้โห โห ฟอร์มและสีคือสวยมากนะคะ ว่านเทวดา ว้าวอีกแล้ว นี่ สวยจริง เขาออกสีม่วงนะคะ สีของเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสีของผ้าห่มนะคะ อันนี้เราผสมล็อกบูดกับครั่งนะคะ ก็เลยออกมาเป็นสีม่วงนะคะ นี่ สวยจริง ส่วนนี้ก็จะเป็นใบไม้รูปผีเสื้อค่ะ อันนี้ใบอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ยสวย นี่ ใบไม้มาใหม่ ลองดู <laughs> ทดลองดูนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแคนาค่ะ แล้วก็ปีบ นี่ก็หนานเฉาเว่ย ไม่ใช่ นี่ขี้เหล็กเมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นแคนา นี่ สวยมาก แล้วก็จะเป็นว่านเทวดาจิ๋วนะคะ นี่แคนา โอ้ ละหง โอ้ย ละหงเป็นสีม่วง มาแปลก มาแปลกเลย ละหงเป็นสีม่วง อันนี้เป็นใบกัลปพฤกษ์นะคะ นี่กัลปพฤกษ์ก็สวย อันนี้เป็นแคนา แล้วก็ว่านเทวดาจิ๋ว สวยงาม ผืนนี้ก็สวยนะคะ ออกสีม่วงค่ะ